เพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมคะ ว่าวันหนึ่งเนี่ยที่เราเนี่ย ตั้งใจนะคะแบ่งปันตั้งใจสอนงานนะคะอยู่ในกลุ่ม แล้วสามารถพาให้ พี่ๆนะคะอีกหลายท่านรวมถึงสวด้วยนะคะ มีรายได้อะ คือลงมือทำจริงๆแล้วมีรายได้เนี่ย แล้วเขากลับมาขอบคุณเราแบบเนี้ย รู้สึกยังไงถ้าเป็นเพื่อนๆรู้สึกยังไงคะ เขาจะรู้สึกแบบมีความสุขอะว่าสิ่งที่เราได้แบ่งปันทุ่มเทไปเนี่ย แล้วพี่ๆเขาเนี่ยเรียนแล้วเข้าใจแล้วเขาไปลงมือทำเนี่ยเขาเกิดมีรายได้จริงๆอะ ในกลุ่มของโค้ชนะคะก็จะมีทั้งรุ่นนะคะ20อัพเนี่ยไม่เยอะนะคะ30ไม่เยอะ40เริ่มเยอะ50 60แต่ไม่เกิน65นะคะ เพราะว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยนะคะมันถูกกฎหมาย 100% นะคะมันเป็นการเป็นนายหน้านะคะเขารับอายุ18ปีไม่เกิน65ปีซึ่งในกลุ่มโค้ชเนี่ยนะคะมีสวเนี่ยเยอะมากๆ200กว่าคนอยู่ในกลุ่มสวนี่เกินครึ่งห้องและสวนี่ตั้งใจเรียนมากเพราะว่าเขาชอบเรื่องของออนไลน์มันเป็นสิ่งที่ใหม่ท้าทายแค่มือถือ1เครื่อง มือถือ1เครื่องอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วเวลาที่โค้ชสอนงานนะคะเวลาที่ประชุมงานเนี่ยนะคะก็จะใช้เป็น iPad ในการสอนงานแล้วก็แชร์หน้าจอ แล้วก็มีพี่ๆนะคะหลายๆคนแล้วก็สวเนี่ยตั้งใจเรียนมากพอตั้งใจเรียนสิ่งที่เราแบ่งปันเนี่ยเขาเอาไปลงมือทำแล้วเกิดผลลัพธ์คือเกิดมีรายได้ขึ้นจริงบางคนนะคะวันละ300บางคนวันละ600บางคนวันละ 1,200 รายเดือนนะคะ อย่างของ พี่มีอยู่ท่านหนึ่งนะคะพี่ต้นบุญก็อายุ50กว่าบางคนก็60กว่าแต่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้จริงๆแล้วเขาก็มาอวดในห้องนะคะที่เราสอนงานเอามาอวดในห้องที่เราสอนงานแล้วทุกคนก็มีความสุข happy ว่าเฮ้ยเขาสามารถเป็นสวที่มีคุณภาพอะเป็นสวที่มีคุณภาพที่แบบว่าเขาสามารถที่จะทำออนไลน์เนี่ยทำได้จริงมีมือถือ1เครื่องแล้วเขาไม่ต้องออกจากบ้าน มือถือ1เครื่องนะคะอินเทอร์เน็ตแล้วก็เขาก็ทำผ่านช่องทาง TikTok ด้วยแล้วก็ทำประชุมออนไลน์ด้วยแค่นี้เองแล้วเขามีรายได้อะมันทำให้เขาแบบรู้สึกว่าเขามีคุณค่ามากขึ้น เขามีคุณค่ามากขึ้นกับงานงานนี้อะ แล้วเขาไม่ต้องออกจากบ้านเลยอะนี่คือเป็นอะไรที่แบบว้าวมากๆแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย เราก็รู้สึกแบบ มีความสุขอะนะคะเห็นพี่ๆอะมีรายได้แล้วก็โชว์รายได้เราโชว์รายได้เข้ามาอยู่ในห้องเอ้ยพี่ได้เท่านี้นะหนูได้เท่านี้นะพี่ได้แบบนี้แล้วนะดีใจมากๆเลยอย่างเช่นเนี่ยพี่นางเนี่ยนะคะก็เป็นสวในห้องเหมือนกันเป็นนักเรียนที่อยู่ในห้องกับโค้ชเหมือนกันนะคะขอบคุณโค้ชที่ทุ่มเทมุ่งมั่นถ่ายทอดและชี้แนะแนวทางค่ะถ้าใครได้เข้าไปเรียนจะรู้เลยว่า สิ่งที่โค้ชแบ่งปันเนี่ยคืออยากให้ทุกๆคนเนี่ยเข้าใจนะคะแล้วก็สามารถสร้างรายได้จากออนไลน์เนี่ย จากการเป็นนายหน้าที่เราทำอยู่เนี่ยไม่ต้องสต็อกไม่ต้องแพ็คไม่ต้องส่งคือมันไม่มีความเสี่ยงเลยและไม่ต้องขายมันมีระบบ AI ช่วยขายถ้าใครเข้าใจเนื้องานแบบนี้นะคะบอกเลยยุคนี้นะคะออนไลน์ตอบโจทย์นะคะแล้วอยู่กับบ้านแบบเนี้ยไม่ต้องออกไปไหนเลยเนี่ยแล้วมีรายได้เข้ามาวันละ 3,300 อ่ะเริ่มจาก300ถึง 1,000 บาทต่อวันอ่ะเผลอๆเดือนหนึ่งนะคะพี่ที่อยู่ในกลุ่มนะสวนะได้ 3,000 กว่าบาทมีนะคะ 5,000 กว่าบาทมีบางคนไปหลักหมื่น ต่อเดือนนะคะ แล้วเขาก็ happy มากๆเลยว่า มันเป็นงานใหม่ไงที่แบบว่าเอ้ยนะคะลูกหลานก็แบบว่า ไม่สามารถทำเหมือนเขาได้ด้วยนะแต่เขาเปิดโอกาสให้ตัวเองได้มาเรียนไง แล้วก็เป็นสวที่มีคุณภาพไงเพราะฉะนั้นโค้ชก็เลยมีความสุขกับสวแล้วก็จะเป็นขวัญใจสวนะคะ เขาเรียกว่า มีแต่พี่ๆสวแบบโค้ชเป็นขวัญใจของสวนะคะก็ยินดีแบ่งปันนะคะแล้วก็ตั้งใจสอนทุกๆครั้งตั้งใจแบ่งปันอยากจะให้พี่ๆทุกคนน่ะได้รับความรู้นะคะให้ติดตัวไปเลยแล้วก็สามารถทำเงินได้ตลอดชีวิตแค่เพียงมีมือถือหนึ่งเครื่องอินเทอร์เน็ตนะคะประชุมออนไลน์ทำผ่านช่องทาง TikTok นะคะแล้วก็ได้รับความรู้ยิ่งความรู้นะคะมากขึ้นทักษะมากขึ้นเขาจะหาเงินได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ไม่เป็นภาระลูกหลานด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่เป็นสวนะคะอายุนะคะ18ไม่เกิน65ปีเนี่ยอยากเข้ามาเรียนเรื่องของนายหน้าที่โค้ชทำอยู่เนี่ยนะคะอยากเข้ากลุ่มของโค้ชเนี่ยนะคะว่าสอนแบบไหนอย่างไรทำไมพี่ๆถึงแบบว่าติดหนึบเลยไม่ไปไหนเลยก็สามารถนะคะทักหน้าช่องได้นะคะบ้านเขียวหน้าช่องนะคะแล้วก็เข้ากลุ่มไปเรียนรู้ก่อนฟรีๆนะคะถ้าชอบก็ลองทำลองลุยดูนะคะโค้ชจะเป็นพี่เลี้ยงให้ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรค่ะ